มันอะไรกันนักกันหนากับคอค่อย มันไม่ตึงเหรอ ทำให้มันตึงหน่อยดิ <laughs> ไม่ยากอย่างน้ำตะคอค่อย คอไม่ตึงวะนะ มันจะไปตึงจังได้อีเมีย ห้าสิบจะหกสิบจะมาให้หน้าตึงคอตึงจังใด หน้ามันตึงเพราะว่าใช้แอปค่ะ <laughs> ดูไม่ออกเหรอ แอปไง มันเป็นแอป อันนี้ก็คือสัดส่วนของเรา มันจะแอปเฉพาะหน้า มันจะแอป มันจะตึงเฉพาะหน้า ส่วนข้างล่าง มันเป็นตัวตนของเรา มันจะเหี่ยว มันจะย่น มันจะไม่ตึง หรือมันจะไม่อะไร มันก็เป็นตัวตนของเรา ก็ต้องยอมรับในสภาพที่เจ้าของเป็น ด้วยอายุของเรามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เข้าใจบ่ความหมาย สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ มันจะเหี่ยว มันจะย่น มันจะย่อนกะสร้างมัน แต่เราต้องแข็งแรงด้วยการออกกำลังกาย <laughs> ออกแล้วมันจะตึงหรือไม่ตึงอันเรื่องของมัน ขอให้สุขภาพเราแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บบ่มี แค่นั้นพอ ส่วนมันจะตึงหรือมันจะย่อน บ่มีไผห้ามได้ แม้นเจ้าจะไปดึง อ่า คอหอดกะงอน หรือว่าท้ายทอยหอดหน้า หอดอายุ หรือว่าหอดวัยมา มันก็เหี่ยว มันก็ย่นตามกาลเวลา มันบ่สามารถสิไปตึงได้ตลอดชีวิตหอดมื้อเข้าโลง คุณจะทำสวยมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน สุดท้าย ณ วันสุดท้าย ณ จุดจุดนั้นคุณก็ต้องเหี่ยว ก็ต้องย่น ก็ต้องไปตามกาลเวลา เสื่อมสลายไป <laughs> นี่ โอเคไหมคะ มาออกกำลังกายกัน ยายไพสิพาไปออกกำลังกาย หลังจากที่คนออกเสร็จ เราก็จะไปดูว่า ออสตินแมวสุดหล่อประจำบ้านของเราก็ออกกำลังกายด้วย กินเก่งๆ กินเยอะๆ เขาก็ออกกำลังกายด้วยสองขา <laughs> ไม่ใช่สี่ขา ด้วยสองขา ไปดูออสตินออกกำลังกายกัน ไปชมกันค่ะ ออสติน ออสติน ไปไหนละทีนี้ ออสติน มานี่ มาสุดหล่อประจำบ้านเรา ออสติน นี่ วันนี้เราจะไปดูออสตินออกกำลังกายด้วยสองขา ไปดูซิว่าเขาจะออกกำลังกายแบบไหนสองขา ไปชมกันค่ะ